ค่ะพี่รักนะคะสุภลักษณ์จิตภักดีเทวานะคะวันนี้นะคะพี่รักจะนำเสนอนะคะ อารมณ์คนรวย อารมณ์คนรวยเนี่ยพี่รักเพิ่งจับได้เพิ่งรู้ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่รักไปกรุงเทพมาใช่ไหมคะความรู้สึกพี่รักเปลี่ยนเลย จะประสบความสำเร็จนะสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่พี่รักอยากจะบอกว่าก็คือว่าคุณจะต้องเปลี่ยนสถานที่ คือเราพอเราเปลี่ยนสถานที่เนี่ยเราไปรับพลังงานดีๆใช่ไหมคะพี่รักไปกรุงเทพในรอบประมาณน่าจะประมาณ10 ปีที่พี่รักไม่ได้เข้ากรุงเทพก็คือว่าจะขับรถผ่านขึ้นมอเตอร์เวย์ได้ขึ้นทางด่วนผ่านตลอดเพราะพี่รักไม่ค่อยขับรถในกรุงเทพไม่ค่อยถนัดใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ค่อยมีธุระไปครั้งนี้พี่รักไปธุระเรื่องลูกใช่ไหมคะพอดีลูกชายพี่รักเขาก็พาไปเที่ยวตึกมหานคร ไปไอคอนสยามไปเอเชียทีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความคิดพี่รักนะคือแบบว่าจับได้เลยจับอารมณ์คนรวยนึกแบบมันมีความสุขอะคือเราไปยืนอยู่ในสถานที่ตรงนั้นใช่ไหมคะ เราได้รับพลังงานดีๆไปตรงไหนก็เห็นแต่คนรวย เฮ้ยขับรถเนี่ยพี่รักมองเลยโอ้โหสถานที่จอดรถใช่ไหมคะในช่องจอดรถช่องหนึ่งเนี่ยจอดได้5 คันเนี่ยจะมีรถที่แบบราคา3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านสักคันหนึ่งอ่ะโอ้โหแบบพี่รักบอกโหแบบเฮ้ยคนไทยอ่ะในความคิดพี่รักเปลี่ยนเลยจากที่พี่รักอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมโหแบบทำไมประเทศไทยแบบเฮ้ยคนแบบคนไม่ค่อยมีตังค์กันหน้าอะไรเงี้ยพอพี่รักไปกรุงเทพมาครั้งนี้นะคะเฮ้ยคนไทยมีตังค์ว่ะ มีกำลังจ่ายอ่ะ พี่รักไปเดินในห้างใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็ไปขึ้นตึกมหานคร รู้สึกว่าเงินอะ ทุกคนมีเงินอะมีกำลังจ่ายเดี๋ยวก็สแกนจ่ายแล้วก็ทุกคนเที่ยวเที่ยวก็แบบหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสหิ้วตรงนั้นหิ้วตรงนี้เดินเขาเรียกอะไรซื้อแบบถ้าเกิดเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย 300-400เนี่ยก็ถ้าบอกว่าเป็นค่าแรงเขาเรียกอะไรค่าแรงทั้งวันก็ได้ใช่ไหมคะแต่พี่เราเห็นคนกรุงเทพเขาใช้ตังกันอะบอกเฮ้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอ๋ออารมณ์คนรวยเป็นอย่างนี้นี่เองคือพี่รักอยากจะบอกว่าให้เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนอารมณ์เราคือเปลี่ยนสถานที่คือถ้าเกิดเราอยู่ตรงนี้เราอารมณ์ไม่ดีเนี่ยเราอารมณ์แย่เราเสพแต่สิ่งแบบเดิมๆอ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ย้ายตัวเองค่ะย้ายตัวเองหนึ่งไปออกหาธรรมชาติ สิ่งหนึ่งที่ก็ช่วยได้จะทำให้อารมณ์เราเปลี่ยนใช่ไหมคะเพราะพี่รักก็เป็นคนชอบธรรมชาติมากแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยในรอบ10 ปีเนี่ยที่พี่รักได้เข้าไปแบบเข้าไปในกรุงเทพเลยที่ว่าได้นั่งรถลูกชายขับรถพี่รักมองการเปลี่ยนแปลงบอกพี่รักชื่นใจอะบอกเฮ้ยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยประมาณสัก20-30 กว่าปีพี่รักก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมคะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ ในรอบ10 ปีเนี่ยที่พี่รักเข้าไปพี่รักบอกเฮ้ย มันเจ๋งอะพี่รักก็เลยอยากจะบอกว่าให้เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนสถานที่ถ้าเราอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่ดีเราไม่มีความสุขนะคะหรือว่าเราเบื่อเราหน่ายเราแบบซึมเราแบบง่ายๆคือไม่มีความสุขรวมๆแล้วเนี่ยองค์รวมที่เราดูแล้วเนี่ยก็คือเราไม่มีความสุขให้เคลื่อนย้ายตัวเองค่ะไปหาสิ่งใหม่ๆเปิดหูเปิดตา คือจะบอกว่ามันก็ต้องใช้เงินถูกต้องพี่รักอยากจะบอกว่าทุกอย่างอ่ะจะต้องมีการลงทุนค่ะ ใช่ไหมคะในชีวิตพี่รักน่ะพี่รักบอกเลยว่าของฟรีไม่มีในโลกพี่รักก็คือแบบจะพูดกับทีมงานพูดกับลูกน้องพี่รักตลอดเลยว่าจะทำอะไรฟังไว้นะของฟรีไม่มีในโลกหนึ่ง ไม่เสียเงินก็เสียเวลา สองไม่เสียเวลาก็เสียตัวแบบขำๆนะคะลูกน้องพี่รักก็เฮพอมองอีกมุมนึงอ่ะคือมันใช่อ่ะของฟรีไม่มีในโลกคืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องลงทุนค่าน้ำมันหรือว่าค่ารถแต่ถ้าเกิดว่าการไปเที่ยวเนี่ยพอพี่รักเป็นคนที่แบบว่าชอบท่องเที่ยวมากใช่ไหมคะ เราจะรู้เลยว่าจะเที่ยวแบบไหนตอนนี้คือแบบว่าการเที่ยวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบว่า คนเที่ยวได้กำไรผู้นักท่องเที่ยวได้กำไรมากเลยเพราะอะไร ที่พักดีๆราคาถูกๆเยอะแยะมากเลยแล้วเราจะเที่ยวแบบไหนจะขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถไฟขึ้นรถบัสขึ้นเครื่องบินมันมีให้เลือกมากเลยเราก็อยู่ที่กระเป๋าเราใช่ไหมคะแต่ว่าพี่รักบอกเลยว่าให้เปลี่ยนสถานที่ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วเราไม่มีความสุขเรายังอยู่กับความรู้สึกเดิมๆมันทุกอย่างมันไม่ก้าวไกลอ่ะ ไม่ก้าวหน้าน่ะลองเปลี่ยนค่ะ โอ้พี่รักแบบมีความสุขมากเลยพี่รักบอกเฮ้ยพอกลับมาบ้านนะนี่มันอารมณ์ของคนรวยอ่ะ นะคะเพราะพี่รักอะแบบอยากเป็นคนรวยถึง100 ล้านไงเพราะว่าคือหลักๆเราก็แบบอยากได้อะไรเราก็ได้อยากไปไหนเราก็ได้ไปแต่พี่รักยังไม่มีเงินในธนาคารเงินสดนะคะ100 ล้านพี่รักยังมีไม่ถึงเนี่ยมันเป็นความรู้สึกคือเฮ้ยพอกลับมาจากกรุงเทพครั้งเนี้ย นั่นคือแบบฉันต้องมีแล้วล่ะฉันต้องได้แล้วล่ะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคือมันมั่นใจอะเหมือนคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะพี่รักจะบอกว่าให้มีความเชื่อ ว่ามันต้องเป็นไปได้อะอย่างพี่รักบอกว่าเฮ้ยฉันจะต้องรวยอะ ไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างคุณจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจหรอก สนใจในความเชื่อของตัวเองสนใจในความคิดของตัวเองสมองตัวเองเพราะว่า คนข้างนอกจะพูดยังไงอะเธอทำไม่ได้หรอกเธอไปไม่ได้หรอกเธอแย่เธอนี่นู่นนั่นก็เรื่องของเขา แต่เราอะต้องรู้จักตัวเราใช่ไหมคะ แล้วเรารู้ว่าเราทำได้แค่ไหนเราสามารถเดินไกลได้แค่ไหน เราเติมน้ำมันรถเต็มถังเราไปได้กี่กิโลเราเท่านั้นที่รู้เราเป็นคนที่แบบ control รถเราว่าน้ำมันรถในถังเรามีเท่าไหร่ เราเท่านั้นที่รู้เราจะไปได้กี่กิโล ใช่ไหมคะอย่าง น้ำมันมีครึ่งถังเนี่ย อ่ะเราก็ได้เป็น100 โลใช่ไหมคะน้ำมันมีแค่ขีดเดียวเราก็ได้เป็น10 โลเขาไม่รู้กับเราหรอกว่าในรถเนี่ยในรถที่เราขับเนี่ย มีน้ำมันกี่ลิตรเราเดินไปได้กี่กิโลพี่รักอยากจะบอกว่าอย่าฟังเสียงคนอื่นหรือว่าเสียงรอบข้างนะคะ คนส่วนใหญ่ จะให้พลังงานลบ แต่เราจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้นะคะพี่รักบอกว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งแล้วคือบอกให้เปลี่ยนสถานที่นะคะอารมณ์เปลี่ยนแน่นอนอย่างตอนนี้พี่รักเสพเลย เสพอารมณ์คนรวยพี่รักแบบนั่งเครื่องกลับมาบ้านนะคะพี่รักบอกโหแบบเฮ้ยมันเจ๋งอะครั้งเนี้ยคุ้มอะ คุ้มมากเลยอะคือตึกมหานครใช่ไหมคะ ตั๋วราคาแบบก็ พันกว่าบาทเอ้ยไม่ใช่พันกว่าบาทนั่นน่าจะประมาณ 800-900 พี่รักบอกคุ้มอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่ามหัศจรรย์มากในความรู้สึกพี่รักแล้วเราได้ความคิดเราได้มองแล้ววันนั้นมีฝนตก แล้วพี่รักบอกว่าเฮ้ยเราอยู่บนตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมคะ เราเห็นฝนเป็นคนแรกอ่ะพี่รักบอกผมเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอเฮ้ยปกติเราเห็นฝนตอนที่เราอยู่ตกมาพื้นดินอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เนี้ยเป็นครั้งแรกที่พี่รักเห็นฝนในระดับที่แบบว่า ระดับสายตาเดียวกับเราเราไม่ต้องแหงนหน้ามองแบบเนี้ย พี่รักบอกเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยอ่ะมันดูแบบสวยงามแล้วก็ดูให้เราแบบมีอารมณ์มีพลังอ่ะ เป็นพลังที่แบบว่าเป็นพลังของธรรมชาติที่เรามอบให้นะคะเป็นพลังของธรรมชาติที่เขามอบให้เรามันมหัศจรรย์มากเลยพี่รักต้องบอกว่าให้เคลื่อนย้ายตัวเองค่ะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่แล้วสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะด้วยความปรารถนาดีนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ